บรรยากาศของการจัดงานตลาดอาริยะขายสินค้าขาดทุน วันนี้เป็นวันแรกครับของหมู่บ้านราชธานีอโศก และขณะนี้ผมและทีมงานอยู่ที่หน้าโรงปุ๋ยพลังชีวิต ซึ่งเป็นโรงงานปุ๋ยโรงงานปุ๋ยผลิตปุ๋ยตรางงอกงาม และเช้าวันนี้ก็บรรยากาศเริ่มคึกคักนะครับ ที่พี่น้องประชาชนทยอยเข้ามาจับจองแล้วก็มา ซื้อปุ๋ยนำกลับไปใช้ที่เลือกสวนไร่นา เดี๋ยวเราจะตามบรรยากาศสดๆไปดูว่าการซื้อปุ๋ยในตลาดอาริยะในวันในเช้าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็คือรถของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ทยอยมาซื้อปุ๋ยไปใช้กันนะครับ และทางด้านขวามือก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่มาซื้อปุ๋ยไปใช้นะครับ นี่ก็จะมี จากเมื่อวานที่เราสอบถามเนี่ยก็จะหนึ่งท่านเนี่ยสามารถซื้อปุ๋ยได้ จำนวนเพียงสองตันเท่านั้นนะครับ ถ้ามากกว่านี้อาจจะไม่เพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนรายอื่นๆนะครับ ที่จะมาเลือกซื้อแล้วก็เอาไปใช้ที่สวนบ้างนะครับ ปุ๋ยตางงอกงาม ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตโดยชาวชุมชนนั้นก็ค่อนข้างได้รับความนิยมของของพี่น้องประชาชนมาก แล้วก็ท่านนี้ก็จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ใช้
สามปีแล้ว
ปุ๋ยตางอกงามใช้มากี่ปีนะฮะ
สามปีแล้วครับ
เป็นยังไงครับ ผลที่ได้หรือว่าการประเมินแล้วคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ
อันดับแรกก็คือถูกตังค์ ถูกเงินในกระเป๋าเยอะเลย
ครับ
แล้วก็มันก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ที่จะใส่ปุ๋ยเคมีเพราะผมไปใส่ยางพารา กับปาล์มน้ำมัน
จำนวนกี่ไร่ครับ
รวมแล้วตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบไร่
ครับ
นี่ก็ยังไม่พอนะนี่เดี๋ยว
จากเดิมที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เจ้าอื่น หรือว่าใช้ปุ๋ยเคมีอย่างไงฮะ
เจ้าอื่นผมผมไม่เคยใช้ผมก็ใช้ตัวนี้มาตลอด
แต่ก่อนนี้คือใช้เคมีเลย
แต่ก่อนเคมีอย่างเดียว
การเปรียบเทียบต้นทุน ลดลงเยอะขนาดไหนครับ
เยอะ เลยครึ่ง เลยครึ่งอีกครับ
แล้วคุณภาพมันสู้เขาได้ไหม
เอ่ออันนี้มันได้ระยะยาว
ครับ
ตัวนี้ผมคิดว่ามันได้ระยะยาว แล้วดินมันร่วนซุยมีไส้เดือน พวกนั้นน่ะไม่เหลือแล้วไส้เดือน
ครับครับ
<laughs> ครับ
แล้วปริมาณในการใส่เนี่ยต้องเพิ่มมากกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีปกติไหมครับ
ก็เพิ่มมากกว่าอยู่นะครับ
ถ้าเพิ่มมากกว่าก็หมายความว่าต้นทุนก็อาจจะ
มันก็อยากพี่หน่อยนึง
ไม่ อ๋อครับ
ก็ไม่เป็นไรใส่สบายกว่า ปลอดภัยกว่า
สุขภาพร่างกายเป็นยังไงครับ พอมาใช้ปุ๋ยชีวภาพ
ก็ ลูกๆอยู่นั่นเขาก็สบายดี
ครับผมในงานตลาดอาริยะปีนี้ทราบอย่างไรว่าที่นี่ขาย
<laughs>
ปุ๋ยชีวภาพ
ผมผมเป็นลูกค้ามานี่สามปีแล้ว
ติดตามกันมาตลอด
ฮะ
วันนี้มาเอาไปกี่กี่ตันครับ
ร้อยยี่สิบกระสอบแต่ว่าเอาไปไม่หมดละเพราะว่ารถผมไม่ไหวแล้ว <laughs>
ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับจากสภาพเศรษฐกิจสังคมที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ราคาปุ๋ยขนาดนี้ มีผลที่พอได้ช่วยพี่น้องประชาชนขนาดไหนครับ
โอ้ประหยัดลงได้เยอะดีครับ ประหยัดลง ปุ๋ยละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ นี่ก็หมื่นกว่าบาทแล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับ
อันนี้ก็คือใช้ในตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อ ก่อนฝน ครั้งแรก ครั้งที่สองก็ต้องมาเอาอีก แต่คงไม่ได้ราคานี้
ครับ ก็จะใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆไหมหรือว่าจะยังไงครับ
ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อย
อยากจะประชาสัมพันธ์อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนอย่างไรครับให้มาซื้อปุ๋ยชีวภาพเหล่านี้ไปใช้
ๆธรรมดาผมก็แนะนำเขาอยู่แล้วว่าให้มาซื้อ ที่โรงปุ๋ยของบุญนิยมเลย อะไรพลังงานเพื่อชีวิตอ่ะ
พลังชีวิต
พลังชีวิต
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับขอให้โชคดีครับ
ครับผม
ครับนี่ก็เป็นท่านแรกนะครับที่ใช้ปุ๋ยชีวภาพตรางอกงามใช้ในการปลูกปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพารานะครับบรรยากาศข้างในตอนนี้ก็กำลังมีการขนปุ๋ยนะครับที่พี่น้องประชาชนทยอยมาเลือกซื้อไปใช้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เห็นทางด้านขวามือของเรานั้นก็จะเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยชีวภาพ ของหมู่บ้านราชธานีอโศกนะครับก็จะเป็นโกดังใหญ่ๆแล้วก็มี วัตถุดิบในการมาผลิตปุ๋ยนั้นค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวครับ ส่วนส่วนผสมนั้นมีอะไรมากเดี๋ยวเราจะค่อยไปติดตามรายละเอียดกันอีกทีนะครับ โดยรวมๆแล้วสภาพตอนนี้ค่อนข้างจะฝุ่นเยอะ พอสมควรเราจะมาดูกันว่าข้างในนี้ พี่น้องประชาชนกี่รายแล้วนะครับที่มา เลือกซื้อปุ๋ยตรางอกงาม ของโรงงานปุ๋ยพลังชีวิต ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านราชธานีอโศกบรรยากาศตอนนี้กำลังคึกคักกันเลยทีเดียวครับ ท่านที่มาซื้อปุ๋ยในวันนี้ถ้าหากว่ามีรถ มาซื้อและสามารถขนส่งไปท่านสามารถจะมารับไปได้เลย นะครับแต่สำหรับท่านที่ ยังไม่มีรถ มาขนส่งในวันนี้ ท่านสามารถที่จะมารับได้ภายในสามเดือนนะครับหลังจากที่ท่านซื้อบินไปแล้วนะครับ ทางบริเวณรอบๆเราจะเห็นว่าเป็นกระสอบปุ๋ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วบางส่วนก็กำลังผลิตไปด้วยเรียกว่าปุ๋ยเหล่านี้ไม่ใช่เป็นปุ๋ยที่ค้างสต็อก เป็นปุ๋ยผลิตขึ้นใหม่ๆนะครับ เราจะมาดู บริเวณที่เป็นผลิตปุ๋ยแล้วก็เป็นบริเวณที่กรอกปุ๋ยแล้วก็ชั่งกิโลปุ๋ยนะครับ ในกิจกรรมของการมาทำปุ๋ยก็จะมี บุคลากร ของชาวชุมชนนั้นหลากหลายนะครับ มีทั้งท่านสมณะซึ่งเป็นนักบวชก็มาช่วยในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับในการกรอกปุ๋ยปุ๋ยหนึ่งกระสอบนั้นห้าสิบกิโลกรัม นะครับ ก็จะมีตาชั่ง นะครับ ชั่งให้ได้ห้าสิบกิโลกรัมแล้วจากนั้นก็จะไปผ่านกระบวนการเย็บกระสอบ นะครับนี่ก็คือปุ๋ยชีวภาพ ตรางอกงามที่ผลิตกันสดๆเลยครับแล้วก็วางขายให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาในงานตลาดอาริยะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน ปุ๋ยที่เราเห็นเมื่อวานสองวันก่อนก็เริ่มพร่องลงไป นะครับก็จะมีแผนกเย็บกระสอบนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ ซึ่ง นี่ครับเป็นปุ๋ยชีวภาพของ ตรางอกงามผมจะลองหยิบมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ลักษณะเม็ดของปุ๋ยตรางอกงามที่ผลิตโดยชุมชนราชธานีอโศกนั้นสภาพเป็นอย่างไรจะแตกต่างจากปุ๋ยเคมีที่เม็ดอาจจะเท่ากันแล้วก็มีสีขาว แต่สำหรับ ปุ๋ยตรางอกงามนั้นเม็ดไม่เท่ากันนะครับแต่อุดมสมดุลไปด้วยอินทรีย์วัตถุหลากหลายเลยทีเดียวครับ นี่นะครับ กระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลกรัมเรียกว่าทำกันสดๆให้เห็นกันเลยนะฮะ ทางด้าน เห็นภาพกว้างๆเราจะมีกองปุ๋ยซึ่งผลิตไว้จำนวนมากเลยทีเดียวฮะเท่าที่เราสอบถามผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้อง ก็เตรียมไว้ประมาณ สองหมื่น กระสอบขณะเดียวกันก็ทำกันสดๆไปด้วยนะครับ ทำกันสดๆดูกันสดๆนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีเด็กนักเรียนสัมมาสิกขาแล้วก็เด็กที่จะเตรียมมาเข้าเรียนที่สัมมาสิกขาราชธานีอโศกก็มาช่วยกันขนส่งนะครับ ช่วยกันขนปุ๋ยให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังมาซื้อ มาซื้อปุ๋ยเหล่านี้ไปใช้นะครับ วันนี้เป็นวันแรกก็ค่อนข้างจะเริ่มคึกคักขึ้นมาเรื่อยๆและปุ๋ยชีวภาพก็เริ่ม ลดน้อยลงไปสำหรับที่เตรียมสต็อกไว้ นะครับนี่ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องทุ่นแรงให้กับน้องๆให้กับบุคลากรเนื่องจากว่าหมู่บ้านราชธานีอโศกนั้นไม่ได้เน้นการจ้างคนนะครับ ไม่ได้เน้นจ้างแรงงานก็จะเป็นอาสาสมัครที่เข้ามาช่วยมีนักเรียนสัมมาสิกขาเข้ามา ให้การสนับสนุนทางด้านแรงงาน นะครับ แม้ว่าเด็กตัวเล็กๆก็สามารถมาร่วมกิจกรรมมาร่วมบุญในครั้งนี้ได้ด้วยนะครับ ในภาวะปกตินั้น ผู้ที่มาช่วยงานโรงปุ๋ยชีวภาพแห่งนี้ก็จะเป็นชาวชุมชนโดยหลักๆนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆที่เข้ามาช่วยช่วยเสริมด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นญาติธรรมที่อยู่ภายในชุมชน นะครับที่มาร่วมงานในงานนี้ เด็กสัมมาสิกขาที่เราเห็นเป็นเด็กทั้งที่อยู่เรียนประจำและบางส่วนก็กำลังที่จะมาเตรียมสัมมาสิกขาและก็เป็นญาติธรรมที่มาร่วมงานด้วยวันนี้เราจะลองมาคุยกับ คุณอาธนกร คุณอาธนกรครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากระยองครับ
เป็นคนที่อยู่ประจำหรือว่ามาเป็นครั้งคราวครับ
มาเป็นครั้งเป็นคราวฮะ ก็ช่วงนี้พอดีมีงานตลาดระยะก็ตั้งใจมาช่วยทุกปี
ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ มีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างไรกับเกษตรกรครับ
จำเป็นครับเพราะว่าอันดับแรกก็คือราคามันจะถูกกว่า แล้วก็มันจะยั่งยืนกว่า ก็ใส่ไปนานๆยิ่งทำให้ลดต้นทุนยิ่งขึ้นเพราะว่าที่บ้านใช้อยู่ ก็มีที่สวนปาล์มแล้วก็สวนผลไม้ ปีหนึ่งก็สั่งมาจากที่นี่ประมาณสี่ห้าสิบตัน ก็ไม่น้อย
พูดถึงการประหยัดต้นทุนไปถ้าเทียบเป็นแบบครึ่งต่อครึ่งกับที่เคยใช้เคมีอย่างไรครับ
แรกๆมันก็ยังเปลืองอยู่นะแรกๆเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันใช้ปุ๋ยเคมีมาถ้าชุนคุ้นเคย พอหลังจากที่เราใช้ไปปีที่สามปีที่สี่ที่ห้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะประหยัดลงเพราะว่าปุ๋ยเราจะใช้น้อย และผลผลิตมันก็ยังคงที่ ที่
แต่พอในระยะยาวมันเป็นยังไงครับ
อย่างมังคุดเมื่อก่อนนี่มันจะดกปีเป็นปีนะระยะยาวเนี่ยพูดถึงระยะยาวพอหลังจากที่เรามาใช้ตัวนี้ปั๊บเนี่ย ที่พิสูจน์มาเนี่ยสิบ สิบกว่าปีที่ใช้ ชีวภาพมาเนี่ย หลังๆมานี่มันจะดกทุกปี ปกติมันจะดกปีเว้นปี แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันมันดกทุกปีอย่างเมื่อปีที่แล้วนี่มังคุดก็เก็บไปประมาณยี่สิบตัน
แล้วปริมาณในการใช้ปุ๋ยต้องเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงหรือยังไงครับ
ลดลงฮะอันนี้แน่นอนเลยลดลง
เพราะอะไรถึงลดลงครับ
มันเหตุผลก็คือ ดินน่ะโครงสร้างดินมันดีขึ้นเพราะนี่คือปุ๋ยอินทรีย์มันก็ช่วยเสริมโครงสร้างของดิน นะแล้วก็ทำให้รากพืชมันดีขึ้นไม่พิกลพิการการหาอาหารก็จะคล่องกว่าเดิม
และสำหรับงานตลาดอาริยะในปีนี้มาร่วมอะไรยังไงครับเห็นกำลังเตรียมเข็นปุ๋ยยังไงครับเนี่ย
ก็มาช่วย จริงๆก็ตั้งใจมามาช่วยโรงปุ๋ยนี่แหละเพราะว่าปีนี้พอดีขาไม่ค่อยดีก็เลย ลองมาลองทดสอบดูก่อนว่าไหวไหม <laughs> อ่า
ขอบคุณมากครับอนุโมทนาสาธุครับ อันนี้ก็เป็นอาสาสมัครอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มาจากจังหวัดระยองเราจะมาด้านนี้มาดูกลวิธีในการ จับจองหรือว่ามาซื้อปุ๋ยชีวภาพตรางอกงามนะครับด้านนี้ด้านหน้านี้ก็จะเป็น เอ่อเรียกว่าเป็นหน้าร้าน ของโรงงานผลิตปุ๋ยชีวภาพ ก็จะมีเก้าอี้ซึ่งเตรียมไว้สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะมาจับจองปุ๋ยมาซื้อปุ๋ย และท่านที่มีรถปิกอัพรถกระบะรถหกล้อจะขนปุ๋ยกลับไปได้ก็กลับไปได้เลย นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำนักงานมีเจ้าหน้าที่ประจำ แล้วก็คอยจับจอง แล้วก็ซื้อด้วยนะครับ
อ่าเราคิดอันแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าระยะกิโลเมตรอันหนึ่งเนี่ยเราคิดยี่สิบบาทนะคะ ยี่สิบบาท ค่ะ
ครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ทางเจ้าหน้าที่คุยกับ พี่น้องประชาชนนะครับที่มา ซื้อปุ๋ย ถ้าหากว่าท่านมีรถมาขนส่งก็จะสะดวกนะครับแต่ถ้าหากไม่มีรถขนส่งอาจจะต้องจ้างขนส่ง จากหลายๆที่นะครับ และสำหรับงานตลาดอาริยะ ในปีนี้ ท่านที่จะมาซื้อปุ๋ยชีวภาพตางอกงามนั้น ต้องมีบัตรประชาชนตัวจริงนะครับถ้าหากว่าท่านไม่สามารถด้วยตัวของท่านมาได้ด้วยตัวของท่านเองนั้นท่านสามารถที่จะฝาก เอ่อเพื่อนบ้าน นำบัตรประชาชนซึ่งเป็นตัวจริงเป็นบัตรประชาชนจริง มาที่เจ้าหน้าที่นี้ได้นะครับ อย่าง ขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเตรียม บัตรประชาชน แล้วก็ดูจำนวน ในการซื้อปุ๋ยอย่างไร พ่อใหญ่มาซื้อเป็นครั้งแรกหรือว่ามาทุกปี
มามาทุกปีครับไม่ไม่ไม่มีเทศกาลนี้ก็มาอยู่
อ๋อใช้มากี่ปีแล้วครับ
ผมใช้มาประมาณห้าปีแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับผลที่ใช้
มันรักษาดินนะครับเพราะว่าปุ๋ยผมคิดว่าดินมันจะดีนะ
ครับ
นะ
เป็นนาหรือว่าเป็น
เป็นนาครับ
กี่ไร่ครับ
ยี่สิบสามไร่ครับ
ปีหนึ่งนี่ใช้เยอะไหมครับกี่ตันครับ
อ่าผมใช้สองครั้งนะครับตอนแรกคือเราไปรองพื้นก่อน อ่าพอพอเริ่มอ่าจะเอากอแต่กอก็ใช้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ก็ต้องเอาเคมีช่วยบ้าง
อ๋อ
อ่าเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ มันก็ก็มันไม่ขึ้นไม่ไม่ไม่ทันนะครับ
แต่พูดถึงต้นทุนลดลงไปเยอะไหมครับจากแบบที่ใช้เคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เยอะมากนะครับไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากต่างกันลิบลับเลยอย่างนี้เราซื้อไปสอบหนึ่งสองร้อยแปดสิบ
ครับ
อ่าของเขาก็ตกเกือบพันนะครับสอบหนึ่งกี่ห้าสิบกิโล
ครับ ในงานนี้เขาขายเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ยช่วยเกษตรกรได้มากหรือเปล่าครับ
มันก็ต้องครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้วครับเพราะว่าปกติเรามาซื้อนี่ปีที่แล้วเขาไม่ทัน มาไม่ทันก็ซื้อมาซื้อหลังจากนั้นสี่ห้าวันก็สองร้อยแปดสิบ เขาก็บอกอยู่ทำไมมาไม่ทันผมก็บอกว่ามันไปจอดตรงนั้นแล้วกันนี้ว่าเขาจะไปตั้งขายตรงนั้นนะครับแต่ปีนี้เรารู้แล้วผมอ่านที่เขาที่โฆษณาแล้วก็เออผมตรงมานี่เลย
ครับ อันนี้เอารถมาขนด้วยหรือเปล่าครับ
ครับเอามาด้วยครับ
กลับไปได้เลย
ครับ
แล้วจะมีเพื่อนบ้านหรือคนใกล้เคียงมาอีกไหมฮะ
มันต้องมาแน่นอนนะครับที่สำคัญคือมันอยู่บ้านนอกหน่อย